เป็นวันที่ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่มิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฝนตกแรงมาก ฝนตกแรงมากอ่า แสดงธรรมได้ก็แสดงแสดงไม่ได้ก็เลิกกันสันข้าวกันเท่านั้นแหละ ธรรมะไม่ได้แข่งกับท่านผู้ใด ธรรมะ ไม่ได้ไปแข่งกับใคร ธรรมะคือทำลาย ธรรมะคือทำลายทำลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปประขันธ์เจ้าของ ทำลายความยึดมั่นถือมั่น ในนามขันธ์ ทำลายเวทนาขันธ์ออกจากจิต ทำลายสัญญาขันธ์ออกจากจิตทำลาย สังขารขันธ์ออกจากจิตทำลายวิญญาณขันธ์ออกจากจิต ทำลายแขนสองขาสองหัวหนึ่ง ออกจากจิตเรียกว่าธรรมะคือการทำลาย การทำลายล้างความยึดมั่นถือมั่นที่จับต้องมองเห็นที่เป็นรูปร่างลักษณะแขนสองขาสองหัวหนึ่งที่เรามีความหลงรักและหลงชัง หลงโกรธและหลงเกลียด แล้วก็หลงจิต หลงจิต คำว่าตัด คำว่าตัดตัณหา คำว่ารื้อภพรื้อชาติก็เลยคำว่าสิงสถิตตัวจิตก็เลยไม่สิงอยู่ที่ไหน อาอาศัยอุปทาน การสั่งสม การสั่งสมความลุ่มหลงโดยพวกเราเกิดภพใดภูมิใดขาดสติธรรม เพราะว่าไม่มีสติธรรมเพราะไม่ได้เกิดมาไม่ได้มาบำเพ็ญธรรมแต่มาสนองความอยากของตัวเอง เมื่อสนองความอยากของตัวเองกิเลสมันเลยหนาเกลอะกัง อ่ามันเลยราคะก็แก่โทสะก็แก่โมหะก็แก่เมื่อเกิดมาการได้ยินได้ฟังอรรถธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็เลยเข้าใจได้ยาก เพราะสิ่งกันและกั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน สิ่งกันและกั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินความหมาย แต่ผู้ที่สั่งสมมานมนานผู้ต้องการพ้นทุกข์ผู้มีอุดมการณ์อุดมคติมานมนาน อ่าตั้งอุดมการณ์ตั้งอุดมคติหมายเอาอธิฐานบารมี ในระยะที่เรามาเกิด <coughs> อ่าใน ในเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็ขอให้ข้าพเจ้าถ้ามาเกิดมาในยุคปัจจุบันเกิดมาร้อยปีก็ขอให้ข้าพเจ้าได้มากระทำบำเพ็ญทานศีลภาวนาอย่างน้อยๆสักสิบปีก่อนตายก็ยังดีหรือว่ายี่สิบปีก่อนตายยังดีสามสิบปีก่อนตายก็ยังดีอย่างตัวพระอาจารย์นี้ เกิดมาในภพนี้ชาตินี้ได้มากระทำบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีบุญกุศลที่เกิดจากการให้ทานแบบปรมัตถทานก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยสามสิบสองปีนี้แล้ว แล้วมาบวชเล่นๆ บวชเล่นๆยี่สิบปี บวชอีหลีฮอนมือตาย ในชาตินี้ภพนี้ก็เลยจะเอาจริงจังแล้วล่ะอ่าเอาจริงจังได้สิบสองปีแล้วเนี่ย ความหมาย <coughs> ฉะนั้นก็เทศแข่งผลไปเลยแข่งเสียงเอาเสียงธรรมนี่แหละ เสียงธรรมนี่แหละ อ่า อย่าให้เสียงอันอื่นมากลบเสียงธรรมในใจของเรา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อมาชำระใจของเราไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในรูปในนามของตัวเอง ก่อนที่จะไปหลงรูปคนอื่นก่อนจะไปหลงนามคนอื่นมันก็หลงนามตัวเองซะก่อนหลงรูปตัวเองซะก่อน ฉะนั้นก็เลยเห็นความจำเป็นในชีวิตความเป็นอยู่ว่าชีวิตความเป็นอยู่เนื้อแท้แห่งธรรมแล้วในปัจจัยสี่เสื้อผ้าคือเครื่องนุ่งห่มถ้าเราใช้เครื่องนุ่งห่มแบบพอเหมาะพอเจาะพอดีพอความเป็นธรรมเราก็ไม่ต้องหลงไหลมากนัก ใส่กันเหลือบกันยุงกันร้อนกันหนาวกันชื้นกันแฉะกันลิ้นกันไหลกันความละอายกันความทุกข์เท่านั้นเองอันนี้ก็จะจบไปเครื่องนุ่งห่ม เราจะไม่มีความหลงในการนุ่งห่มแต่เรารู้ว่าเรารู้เราใช้อุปโภคบริโภคคุณประโยชน์คืออะไรเราจะไม่ได้ไปหลง แต่ถ้ามันมีความพอดีมันเป็นความงามอยู่ในตัวของเขา มีความพอดี อย่างคนร่ำคนรวยมีเงินมีทองไปใส่เสื้อขี้ริ้วขี้เหร่เสื้อไม่มียี่ห้อเสื้อไม่มีราคาหรือว่าเสื้อขาดอย่างนี้มันก็ไม่สมน้ำสมเนื้อกับผู้มีฐานะ เขาอาจจะมีฐานะแต่ข้างนอก มีเงินทองแต่ความตระหนี่ทีเหนียวครอบงำเขาก็ไม่กล้าซื้อใช้แบบนี้ มันไม่มีวิจิตรพิสดารไม่มีความพอเหมาะพอเจาะไม่มีเรียกว่า ความละเอียดละเมียดละไมถวายภพภูมิของตัวเอง จริงๆแล้วเครื่องนุ่งห่มมันก็เลยมีความดี ผู้ที่เดินไปทั้งโลกุตระโลกิยะถ้ายังไม่ถึงฝั่ง แต่เขาขอให้มีเครื่องอุปโภคบริโภคที่สมน้ำสมเนื้อ ไม่ใช่ว่าร่ำรวยมีเงินมีทองแต่ใช้ของแบบ ไม่มียี่ห้อใช้ของแบบไม่มีประณีต ไม่มีประณีตังใช้ของเลวแบบนี้ของเลวคือของหยาบอาหารก็หยาบหยาบอย่างนี้นะเรื่องเครื่องนุ่งห่มก็หยาบหยาบอ่า <coughs> เสนาสนะก็หยาบหยาบแต่จริงๆแล้วเพื่อความเป็นธรรมที่จะเข้าไปสู่โลกุตตรธรรมด้วยความละเอียดละเมียดละไมเรียกว่าเข้าไปสู่โลกุตตรธรรมด้วยความอ่าว่ากลมกลืนกลมกล่อมกลมเกลียวกับวาระเรื่องหานะ ของจิตดวงนั้นมันเลยมีความถึงพร้อมนี่อาจารย์วิเคราะห์ของตัวเอง อย่างพระพุทธเจ้าอย่างองค์ท่านก็ต้องไปอ่าภพภูมิขององค์ท่านต้องมาเกิดเป็นอ่าพระราชา เมื่อเกิดเป็นพระราชาแล้วจะได้เห็นต้นตอของความยึดมั่นถือมั่นในปัจจัยสี่เพราะองค์ท่านเคยใช้เครื่อง อุปโภคบริโภคแบบของละเอียดละเมียดละไมของประณีตอาหารก็ต้องมา ขบฉันเสวยแบบอาหารอันประณีต เครื่องนุ่งห่มอันประณีตอย่างนี้นะ ผ้ากำพลผ้ากำมะหยี่ผ้าโกสีอ่ะเสนาสนะปราสาทสามฤดูอันประณีตอ่ะ เนาะ เสนาสนะยารักษาโรคยาดูแลธาตุขันธ์ร่างกายให้ดูดีมียี่ห้อเห็นไหมล่ะคำว่ามันมาด้วยกัน อ่าคำว่าธรรมที่กลมกลืนกลมกล่อมกลมเกลียวหรือว่าพอเหมาะพอเจาะมันจะมีความพอดี ผู้ที่ อ่าเคยเกิดเป็นพระราชามาก็เลยจะใช้ของประณีตสักหน่อย เวลาจะมาลื้อมาถอน อ่าปัจจัยสี่ออกจากใจของตัวเองขององค์ท่านก็เลย มีความรู้มีความฉลาดแบบลึกซึ้งเพราะหลงกว่านี้ก็หลงมากแล้วไง หลงในรูปหลงในรสหลงในกลิ่นหลงในเสียงหลงในโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์อันละเอียด ท่านต้องไปเห็นตัวละเอียดก่อน ก่อนที่จะมาถอดมาถอนละเอียดหยาบกลางละเอียดละเอียดแล้วก็ว่าเห็นความยึดมั่นถือมั่นกับเวไนยสัตว์ในปัจจัยสี่ประเภทไหนแบบนี้ไหมความหมาย องค์ท่านเห็นเมื่อองค์ท่านเห็นแล้วการมาลื้อการมาถอดการมาถอนความยึดมั่นถือมั่นในอ่า ปัจจัยสี่ซึ่งเป็นอริยประเพณีอะไรเนี่ย ผู้ที่บวชมาในพระศาสนาถ้าใช้ปัจจัยสี่เข้าใจแบบอริยประเพณี จิตดวงนั้นก็จะมีความละเอียดละเมียดละไมจิตดวงนั้นจะมีความวิจิตรพิสดารในองค์ความรู้ ของละเอียดละเมียดละไมของประณีต ธรรมะก็เลยมีความประณีตออกมาจากจิตขององค์ท่านความหมายให้เข้าใจแบบนั้นนะไม่ใช่ว่าอ่าเราใช้ของอะไรก็ตามอย่างตัวพระอาจารย์นี้ จะก่อจะสร้างจะทำอะไร ถ้ามีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์มันถึงพร้อม ตัวพระอาจารย์ก็จะทำอย่างดี แต่ถ้ามันไม่ถึงพร้อมล่ะก็ทำพอได้ใช้ไปก่อน ทำพอได้ใช้ไปก่อน ความหมาย อย่างก่อนหน้านี้มาสร้างวัดใหม่ๆ เงินทองเราก็อดอยากไม่มีแต่มันมีความจำเป็นต้องใช้ที่อยู่ที่อาศัยคือเสนาสนะ อาจารย์ก็เอาไม้เรียงลำมาเลยเสามา เอาตัดเสามาเอาไม้มา แล้วก็มุงหลังคาเลยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปเลื่อยไปขัดไปสีอะไรมากเพราะว่าในระยะนั้นกำลังเรามันมีน้อยแต่ความจำเป็นความต้องการต้องพึ่งพาและอาศัยเสนาสนะคือกุฏิอย่างนี้ มันจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวนี้แล้วเมื่อจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวนี้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องละเอียด เราใช้ปัจจุบันการนั้นไปก่อนให้พ้นทุกข์ในปัจจุบันการนั้นไปก่อนแบบนี้ความหมาย เมื่อถึงวาระถึงเวลาเราพอมีที่อยู่ที่อาศัยอันเกษมแล้ว บูชาพระศาสนาบูชาพระพุทธเจ้าด้วยอมิสบูชาสร้างศาลาพระพุทธมหาจักรพรรดิ สร้างศาลาพระมหาจักรพรรดิด้วยความละเอียดละเมียดละไม ศรัทธาญาติโยมมาเห็นก็เจริญหูเจริญตาว่าธรรมนี้มีหยาบมีกลางแล้วก็มีละเอียด อยากให้เข้าใจแบบนั้นนะอริยประเพณีนะไม่ใช่ว่าไปลุ่มหลง อ่าแต่มีความรู้ในการกระทำในการบำเพ็ญตรงนั้นทุกเรื่อง อาหารบิณฑบาตก็เหมือนกัน ใน ในระยะแรกที่เราบำเพ็ญตน อ่าออกธุดงค์ ออกธุดงค์ นอนกลางดินกินกลางทรายแบบนี้นะ เดินเดียวอ่า อ่าเดินธุดงค์เลียบโขง พอได้หลับพอได้นอนตรงไหนก็ ดูที่มันแห้งก็ปูเสื่อปูผ้าลงกลางกดก็นั่งภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา พอได้พอได้บรรเทากายไปเท่านั้นเองไม่ต้องไปหยิดไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องอย่างนั้นตรงนี้พอได้บรรเทากายไม่ให้มันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจนเกินไปความหมาย อันแล้วว่าการอุปโภคการบริโภคเสนาสนะก็เลยไม่จำเป็นต้องติด แต่อาศัยว่าบรรเทาทุกข์เท่านั้นเอง เครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกันอาศัยบรรทุกบรรเทาทุกข์เท่านั้นเองหยุกยารักษาโรคก็อาศัยบรรเทาทุกข์เท่านั้นเอง อาหารบิณฑบาตก็อาศัยบรรทุกเท่านั้นเองคือ ไม่ได้อะไรนะได้แต่ข้าวเปล่ากับขนมก้อนเดียวหรือว่ากล้วยลูกเดียวอย่างนี้ไหม บางคืนนี้ก็มีแต่ข้าวเปล่า แต่เราก็รู้ว่าเป้าหมายของนักบวช คือการบำเพ็ญให้หลุดออกจากความเพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลงในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในโผฏฐัพพะธรรมลม ความหมายฉะนั้นแล้วก็ขอให้ลูกๆเข้าใจว่าเส้นทางแห่งมรรคาแห่งทางดำเนินของพวกเราก็คือการชำระให้ใช้ปัจจัยสี่ให้เป็นอริยประเพณี ไม่ให้ใช้ด้วยความเพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมาในปัจจัยสี่แต่ขณะเดียวกันให้เห็นว่าปัจจัยสี่นี้ เราใช้ด้วยความละเอียดละเมียดละไมใช้ด้วยความรู้ใช้ด้วยความเข้าใจ แต่ไม่ได้อุปโภคบริโภคด้วยความหลงนะ นักปฏิบัติเราเนี่ยถ้าเข้าใจในคุณประโยชน์คุณสมบัติในปัจจัยสี่นี้เราก็พออยู่พอเป็นพอไปเราจะไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ลุ่มหลงมัวเมา ในปัจจัยสี่ในปัจจุบันกาล กิเลสที่มันดองสันดานมามากมายก็จะบางเบาลง <coughs> เพราะเราใช้ตามความจำเป็นเท่านั้นเองความหมาย ฉะนั้นอริยประเพณีสำหรับนักปฏิบัติก็เลยมีความจำเป็น ใช้ปัจจัยสี่ แบบอริยประเพณี ก็ขอฝากเอาไว้ กับลูกๆตลอดถึงพ่อแม่พี่น้อง อาทางใกล้และทางไกลวันนี้ตะเบงตะเบงเสียงเพราะว่าฝนตกแรงมาก ไหนๆก็จะแสดงก็แสดงให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลย ว่าแสดงแข่งฝน แสดงแข่งฝน อ่าอยากให้รู้อยากให้เข้าใจว่าธรรมะนี้เอ่อ เกิดได้ตลอดเวลาจริงๆแล้วธรรมะก็เกิดในที่แล้งแค้นกันดารนะ อย่างอาจารย์บวชมาใหม่ๆตั้งใจภาวนา อ่าอย่างนี้ก่อน เดินโยกมตากฝนก็เดินนะ แต่ก็มีความสุขในการเดิน ว่าตนเองนี้ภูมิใจในการปฏิบัติเรานี่ปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้า อ่าไม่เลือกการไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่อากาลิโกอากาลิโกจริงๆ ถ้าเราไม่เดินตากฝนแล้วไปอยู่กุฏก็อยู่ได้อยู่ขึ้นไปก็นอน เพราะว่าห่มผ้าเย็นอุ่นสบายก็นอนหลับจิตเราก็ไม่ได้ตื่นแต่เราเดินไปแบบนี้เดินไปตากฝนแล้วก็เหน็บแล้วก็หนาวแล้วก็ลมแล้วก็กิ่งไม้หักลมกระชากฝนหนาวแต่จิตที่มันกอดกับพุทโธกายก็อุ่นขึ้นมากายเราก็อุ่นสติเราก็เป็นหนึ่งสมาธิก็เป็นหนึ่งขึ้นมาไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญเพราะว่าปกติจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เลยความเหน็บความหนาวความอ่า หนาวนี่แหละความทุกข์นี่แหละห่อให้จิตมันหดเข้ามา ให้มันหดเข้ามาแต่ก็มีความสุขนะ ไม่รู้สึกว่าทุรนทุรายไม่รู้สึกว่าทรมาน รู้สึกว่าภูมิใจว่าตัวเองนี่เป็นนักบวชแล้วปฏิบัติธรรมเต็มที่ ไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ร้อนนักหนาวนักเดี๋ยวก็ฝนตกแล้วก็แดดออกไม่เกี่ยง ความหมายเคยปฏิบัติมาก็เลยจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็เลยไม่ตระหนกตกตื่น อยู่กับเดินจงกรมในทางจงกรมตากฝน มีความสุขดี ทีแรกก็เหน็บหนาวก็ธรรมดาแต่อยู่ต่อมาร่างกายมันปรับตัวของมันร่างกายก็อุ่น ร่างกายอุ่นดี สติก็เป็นหนึ่ง สมาธิก็ตั้งมั่น มีความภูมิใจ ในการประพฤติปฏิบัติ ความหมายก็เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เกิดในที่แล้งแค้นกันดารอยู่นะ ไม่ได้เกิดที่ อยู่ เรียกว่า ปราสาทวิมานอะไรทำไมสิทธัตถะราชกุมารถึงออกผนวดออกผนวดออกมาหา อ่าออกมาพระเนตรสกมพิเนตรสกม แสวงหาโมกขธรรมถึงหกปีเต็ม ถ้าอย่างนั้นเราก็จะถูกห่อหุ้มด้วยความเพลิดเพลินมัวเมาในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เพราะมันหลงรูปหลงรสหลงกลิ่นหลงเสียงหลงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แล้ววนัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ความอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่มีฝั่งไม่มีฝานะไม่มีพรมแดนนะ เอาตั้งเกียเอาเวียงกรเอาอ่าแฟร์เฟสฟิกหรืออะไร ก็ยังมีฝั่งมีพรมมีแดน แต่ความอยากของคน ความอยากนี่ไม่มีฝั่งไม่มีฝาไม่มีพรมแดนจริงๆฉะนั้นแล้วก็ขอฝาก อ่าอรรถธรรมคำสอน อ่าสำหรับนักปฏิบัติที่มุ่งมั่นและมุ่งหวังตั้งใจตัวอาจารย์เพื่อจะอยู่ได้เป็นพระได้อาจารย์ต้องสู้อดสู้ทน อ่า ฝ่าฟันฟากฝันไม่ได้ตระหนกตกตื่น กับดินน้ำลมไฟ เอ่อเคย ถ้าพระเป็นไฟเดินเดินธุดงค์กับพระอาทิตย์ แดดเปี้ยงเปี้ยงก็เดินสดเลย สี่โมงเช้าไปหาสี่สามโมงเย็นนี่โอ้โห คั่วแห้งไปเลยจีวรนี่เปียกเปียกไปเลยเหมือนอาบน้ำ แต่เวลาเหงื่อมันออกนะมันเย็น สมาธิก็แน่วแน่จิตเป็นหนึ่ง ก็เลยเอาความทุกข์ เอาความทุกข์อันนี้แหละมาเป็นองค์สมาธิ อ่าทุกข์ก็ยอมทนจนก็ยอมสู้ประกอบกู้ศาสนา ความหมาย อยู่กับความทุกข์ เออเมื่อเราเจอทุกข์เราเราไม่ตระหนกตกตื่น อืม จิตมันห้าวมันหานจิตมันเข้มมันแข็ง เรียกว่าคุณหานห่าว คุณหานห่าวเด้ สร้างสร้างบ้านสร้างเมืองถึงหุงเฮืองเหลืองเหลื่อม คุณหานห่าวเด้ คุณหานกับคุณสติคุณสมาธิคุณสมาธิคุณปัญญาเราเนี่ยแหละคุณหานห่าว สร้างบ้านแปลงเมืองจังหุงเรื่องเหลืองเหลื่อมเพิ่นว่า มันต้องสร้างด้วยความอดความทนอาจหาญชาญชัยด้วยตบะแผดเผาอันแก่กล้าเด้มันจึงจะเป็นไป ถ้าไม่อย่างนั้นก็ล้มผอยล้มผอยเด้ ถ้าองค์ความมุ่งมั่นความบากบั่นความตั้งใจในธรรมที่เราต้องการอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นนี่มันไม่ห้าวหาญมันไม่ชาญชัย ถูกแรงลมแรงลมแรงพอใจแรงไม่พอใจแรงนินทาแรงมาร้ายก็กองเอาเนาะเลยเนาะ แหลกสลายแล้ว ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจให้สมาธิหินหนักหมื่น หินหนักหมื่นแรงลมมาพัด แรงยินดีแรงยินร้าย แรงเหน็บแรงหนาวแรงเหน็ดแรงเหนื่อยมากระทบก็เฉยได้ทำไมยกจิตเหนืออารมณ์เนี่ย มันไม่ใช่จะไปยกกันธรรมดานะมันต้องสู้อดสู้ทนบากบั่นภาคเพียรพยายามจริงจังจริงใส่ใจจริงๆเนี่ยมันถึงจะเกิดองค์สมาธิเรียกว่าสมาธิที่เป็นดาบเพชรนะนะ มันจะใช้การใช้งานได้ สมาธิเราฝึกเราฝนเราอบรมตนเข้มข้นเข้มแข็งเหลียวมองอะไรสักอย่างนี่สิ่งต่อหน้าแหลกคุณตัว ทำไมองค์หลวงปู่ฟั่นเลยบอกว่าเออนั่งภาวนาจิตสงบแล้วเสียงนกเขามันมาร้องแค่ว่ากำหนดได้เสียงอะไรมาส่งเสียงรบกวนเราแค่คิดนึกในใจนกเขาน่ะตก ตกคอนตาย สมาธิมันต้องได้ขนาดนั้นเลยนะมันถึงจะเป็นผู้นำผู้คนได้นะ ถ้าอย่างนั้นก็ธรรมดาสมาธิก็ธรรมดา ไม่รู้ว่าไม่รู้สึกว่าเหนือเขา เราต้องฝึกขนาดนั้นนะตัวพระอาจารย์ที่จะยืนหยัดพัฒนาตนเองได้ทุกวันนี้นะ เวลาอาจารย์แสดงอาจารย์เอาเจ้าของมีนี่แหละเจ้าของเป็นนี่แหละออกมาพูด ไม่ได้กะว่าจำคนนั้นมาพูดจำคนนี้มาพูดไม่ปัจจตัง รู้ด้วยใจเจ้าของเองนี่รู้เองเห็นเองเป็นเองอยู่ในใจทุกวันนี้นะนะ ฉะนั้นก็ขอให้ลูกๆตลอดถึงญาติพี่น้องวงวานลูกหลานเราจะกระทำบำเพ็ญสิ่งหนึ่งประการให้สำเร็จมันเลยต้องมีความยิ่งใหญ่สมาหิโตสมาธิเข้มข้นเข้มแข็งมีความห้าวหาญชาญชัย อุดมการณ์อุดมคติมุ่งมั่นและมุ่งหวังด้วยความตั้งใจด้วยความจริงจังจริงใจจริงๆสิ่งนั้นถึงจะสำเร็จได้เด้ มันไม่ได้สำเร็จขึ้นมาลอยๆเด้ความหมายน่ะนะ เออ มันไม่ได้มาสำเร็จด้วยความ อ่อนแอหรือว่าท้อถอยปักหอยร้อยน้ำคาดเด้ความหมาย จากนั้นก็ขอ อ่า อุดมการอุดมคติความมุ่งมั่นความตั้งใจ ที่อาจารย์กระทำบำเพ็ญมา จงไปประทับจงไปประดับจงไปประดิษฐานอยู่ในใจลูกๆทุกท่านทุกคนอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่สาธุชนคนดีทั้งหลายที่ได้สนับสนุนเกื้อกูลที่เป็น ดูแลปัจจัยสี่แห่งวัดป่ามงคลธรรมขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเจริญงอกงามในอรรถในธรรมชีวิตความเป็นอยู่เจริญงอกงามดังใจหมายพลังแห่งสติพลังแห่งสมาธิพลังแห่งปัญญาจงแก่กล้าและเชี่ยวชาญชำนิชำนาญ เกิดพระสติพระสมาธิพระปัญญาเชี่ยวชาญชำนาญรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเถิด